ภาษาอังกฤษกับ KruMing วันนี้ ขอเสนอหัวข้อเรื่อง
Feeling words หรือคำที่ใช้ในการแสดงความรู้สึกนั่นเองครับ
Happy แปลว่า มีความสุข
I am happy. ฉันมีความสุข I am happy. ฉันมีความสุข
Sad แปลว่า เศร้า
I am sad. ฉันรู้สึกเศร้า I am sad. ฉันรู้สึกเศร้า
Angry แปลว่า โกรธ
I am angry. ฉันรู้สึกโกรธ I am angry. ฉันรู้สึกโกรธ
Shy แปลว่า อาย I am shy. ฉันอาย I am shy. ฉันอาย I am shy. ฉันอาย
Sick แปลว่า ป่วย
I'm sick. ฉันป่วย I'm sick. ฉันป่วย
Sleepy
แปลว่า ง่วงนอน
I am sleepy. ฉันรู้สึกง่วงนอน I am sleepy. ฉันรู้สึกง่วงนอน
Worried แปลว่า กังวล
I am worried. ฉันกังวล I am worried. ฉันกังวล
Angry แปลว่า โกรธ
I am angry. ฉันรู้สึกโกรธ I am angry. ฉันรู้สึกโกรธ
Bored แปลว่า เบื่อ
I am bored. ฉันรู้สึกเบื่อ I am bored. ฉันรู้สึกเบื่อ
Confused แปลว่า สับสน
I'm confused. ฉันรู้สึกสับสน I'm confused. ฉันรู้สึกสับสน
Excited แปลว่า ตื่นเต้น
I am excited. ฉันรู้สึกตื่นเต้น I am excited. ฉันรู้สึกตื่นเต้น
Hungry แปลว่า หิว
I am hungry. ฉันหิว I am hungry. ฉันหิว Scared แปลว่า กลัว I am scared. ฉันรู้สึกกลัว I am scared. ฉันรู้สึกกลัว